คลิปนี้มาซ่อมเครื่องขยายเสียง ROYAL นะครับ เครื่องขยายเสียงใช้ในงานประกาศนะครับ ใช้ในงานกระจายข่าวนะแบบนี้นะครับ ผมเห็นเครื่องเป็นแบบนี้ นะครับ สิ่งที่เราจะต้องมาซ่อมแซมมันก็คงจะต้องเป็นแถวๆเนี่ยแถว VR เนี่ย ถ้ามันเป็นในลักษณะเสียงแหบเสียงแห้งนะครับ VR ตัวนี้เอาไว้ปรับตอนที่มันตัด มันตัดเร็วมาปรับตัวนี้ เสียงแหบแห้งก็มาปรับ VR เนี่ย VR ขึ้นสนิมก็เปลี่ยนใหม่ นะครับ ชุดนี้คือชุดไดนะครับ นี่ก็คือภาคขยาย TDA 2030 2030 นะครับ เป็นภาคขยายแบบบริดเอามาขับหม้อแปลงไดเนี่ย หม้อแปลงไดก็มาขับทรานซิสเตอร์ตัวนี้อีกทีหนึ่งทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็เอามาขับหม้อแปลง output นี่อีกทีหนึ่ง นะครับ เครื่องเขาก็เลยหนักนะ เป็นเหมือนมีหม้อแปลง2ตัวนะ ตัวหนึ่งแปลงไฟ ตัวหนึ่งแปลงเสียงนะพูดง่ายเป็น output ของวงจรภาคขยาย ถอดหม้อแปลงตัวนี้ออกก็ไม่ได้นะ ภาคขยายก็พึ่งพาใส่หม้อแปลงนะครับ ตัวนี้คือ regulator แปลงไฟจาก 24 โวลต์ หม้อแปลงตัวนี้คือ 24 โวลต์ รุ่นนี้มันเป็น 24 โวลต์นะครับ แปลงไฟ ใช้เป็น regulate 12 โวลต์นะครับ มาเลี้ยงในส่วนของ preamp เดี๋ยวต้องลองฟังเสียงก่อน แหบแห้งจริงหรือเปล่านะครับเพื่อนนะ แหบแห้งเหมือนเสียงช่างวิทย์ไหมนะครับร้องคาราโอเกะยาวนาน <coughs> เสียงเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เดี๋ยวผมต่อลำโพงเดี๋ยวได้ลองเสียงก่อนนะครับ มุมนี้คือหลังเครื่องนะครับ ต่อสายลำโพงเข้านะ ผมจะต่อเข้าตรงนี้แหละ ตรง 2-4 โอห์มนี่แหละ เพราะผมเป็น มันเป็นลำโพงแบบกระดาษนี่แหละ ลำโพงตู้ลำโพงธรรมดา นะครับ ถ้าเอาไปต่อใช้กับฮอนก็จะเป็น ก็แล้วแต่โอห์มลำโพงอะเนาะนะครับ แล้วแต่โอห์มลำโพง สายก็สั้นๆนะครับ ยิ่งตัดก็ยิ่งสั้นลงหน่อยสายพวกนี้ <laughs> ว่ากันไปนะครับ เขาบอกว่าเสียงแหบ อาการตัวนี้พบบ่อยนะครับ กับเครื่องเสียงที่ใช้กับ หอกระจายข่าวนะครับ ยี่ห้อนี้พบบ่อยเลย นานไปสนิมกิน VR มัน เดี๋ยวมาฟังดูว่าแหบยังไง ถ้าเปิดเบามันจะแหบนะ ถ้าอาการเสียงเปิดเบานี่จะแหบ วอลลุ่มมีปัญหาหมดแล้ว วอลลุ่มมีปัญหาด้วยนะครับ เสียงแหบด้วยนะ มีอยู่2อาการ แต่ทำยาวนะครับแบบนี้ เพราะว่าเราจะต้องไปเปลี่ยนวอลลุ่มเปลี่ยนอะไรด้วย แกะหน้ามันออกมาแล้วก็เปลี่ยนนะ นี่แหบนะครับเสียง
เดี๋ยวนี้มันมาแก่มันเปื่อยเลยเคยบอกลงนั้น
ดังเองอีกต่างหากแล้วนั่น
บุญเชิญแม่นบ่ล้อนั่น
เสียงก็ดังเองขึ้นมาอีกมันเป็นที่บอลลุ่มมีปัญหาเนี่ย แต่เสียงแหบนี่มันเป็นที่ VR เนี่ย ใช้ไม่ได้ด้วยนะครับ VR เนี่ย
นี่ว่าจังไหนเร็ว ละแฟนเขาเป็นแฟนแต่ยังเห็น ในนอน้อง
นะครับ VR ตัวนี้ทำให้เสียงแหบ
เดี๋ยวนี้เสีย จังพ่อเลี้ยงสีสีบัง
ยังเลยติดปีใหม่ นะครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือผมก็ต้องไปไล่เช็คดูเนี่ยไอ้พวก volume นะครับตัวไหนที่มีปัญหาบ้างนะครับใช่หมดเลยนะครับตัวนี้ด้วยตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนแน่นอนนะครับ พวก volume master อะไรพวกนี้นะครับนะ ก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดำเนินการนะครับในที่นี้นะ ทำการคันน็อตลงมา ผมจะทำการเปลี่ยน VR แต่ว่า VR ผม ไม่ชอบเปลี่ยนผมจะใส่ R เข้าไปตรงนี้ นะครับเพราะว่า R นี่มันไม่ค่อยได้ปรับนะ แล้วก็มันไม่ได้ขึ้นสนิมบ่อยนะผมใส่ R เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา VR ตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ใส่ R เพื่อนก็ไม่เห็นด้านล่างนะครับ เพราะมุมกล้องมันไม่ได้มุมกล้องมันบังอยู่เอาเป็นว่าผมถอด VR นะ ถอดด้านล่างนะครับของ VR ขึ้นมาแบบนี้จะเป็นแบบนี้ VR ตัวนี้มัน VR ตัวนี้นี่มัน ถ้าเพื่อนจะหามาเปลี่ยนก็เป็น VR 100 โอห์มนะครับ แต่ในกรณีนี้นี่ผม ไม่มีนะ แล้วผมก็ไม่ได้ ใส่ใจที่จะเอามาใส่ด้วย ใส่แบบนี้ครับเป็น VR เป็นตัวต้านทาน10 โอห์มนะครับ ต้องใส่อย่างนี้นะครับ ใช้ขานี้นะ โอเคนะครับ ตรงไหนวะ นี่นะครับ นะ เพราะผมเบื่อที่จะปรับ VR นะครับ ก็เลยใส่ R เข้าไปนะครับ ลายวงจรมันก็เป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ ก็เลยใส่ R เข้าไปขี้เกียจปรับนะครับใช้10 โอห์มนะตัวนี้ แต่ว่าบางตัวก็ใช้10 โอห์มไม่ได้ต้องเป็น12 15อะไรเงี้ยเนี่ยถ้าใส่เข้าไปแล้วมันไม่หวือไม่ฮัมนะ ไม่หวือไม่ฮัมก็โอเคนะครับแต่ถ้าเราใส่ค่าที่มันน้อย มันก็จะมีเสียงบลือเสียงฮัมนะครับ แล้วก็ลองดูนะว่ามันจะเป็น12หรือ15นะครับไม่เกินนั้นเลยนะครับถ้าเกินนั้นก็ไม่ได้เสียงมันจะแตกเหมือนเก่ามันนะครับ ค่าที่ผมใส่เดี๋ยวนี้ก็10โอห์มนะ ใส่ค่านี้แหละถ้ามันได้ก็ได้เลยนะครับ ลองดูก่อนก็ได้นะฮะ จะมีบือมีฮัมมีอะไรไหมนะครับออกลำโพงนะ นี่เปิดได้แล้วมั้งเนี่ยโอเคนะครับเดี๋ยวมาลองดูเสียงมันก็จะไม่แตกแล้วนะเดี๋ยวนี้ถ้าเราใส่ค่าที่ต่ำลงไปกว่า10โอห์มนี่เสียงมันก็ไม่แตกนะครับแต่มันจะมีเสียงวืดนะครับออกลำโพงนะ เพื่อนก็ต้องฟังดูด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใส่เข้าไปแล้วมันไม่บือไม่ฮัมเสียงมันดีก็ได้เลยนะครับค่านี้ แต่ละเครื่องมันก็อยู่ราวๆนี้แหละ10โอห์ม12โอห์ม15โอห์มที่เคยใส่ แต่ถ้าเลยไปกว่านั้นนะว่าไม่ได้การนะครับมันจะเสียงแตกนะ เดี๋ยวลองดี นะครับ ตอนนี้นะครับ volume มันยังไม่ดีนะครับนะแต่ก็ลองแล้วไม่ฮัมไม่บลือนะครับเปิดขึ้นมาในเสียงก็ไม่บลือนะครับ นี่ผมพยายามเร่ง volume ให้มันเสียงเบาๆนะเพื่อจะได้ แต่มันก็เบาให้ผมไม่ได้ ก็ถือว่าไม่ฮัมไม่บลือนะครับก็ในส่วนนี้ก็ผ่านแล้วนะครับนะก็เหลือแต่ใน
นี่มาจังไหนเลยอมน้อง
ก็เหลือแต่ในส่วนของการที่จะต้องไปทำความสะอาดด้านล่างนะครับโดยการใช้ทินเนอร์ล้างนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของ volume นะมาเปลี่ยน volume อะไรต่างๆนี่ก็คงจะไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันจะต้องยุ่งยากอะไรนะครับ มันก็เป็นแบบนั้น นี่ผมชอบแบบนี้มันไม่ได้ปรับอีกเลยนะทีนี้ แต่มันจะทนมากเลยนะไม่ได้ซ่อมอีกนะเพื่อนนะแต่ก็คงไม่เป็นไรนะตั้งแต่ VR นี่ก็ 4-5 ปีนี่เป็น10 ปีนี่ไม่ได้ซ่อมนะครับ ถ้าเราใส่ R นี่จบข่าวเลยนะไม่ได้ซ่อมอาการนี้อีกเลยนะครับ แต่ในส่วนของ volume มันก็คงจะต้อง ได้ซ่อมอยู่นะครับก็เป็นอาการอืดไปนะครับก็เป็นแบบนั้นนะ นี่ก็คือการทำงานการเปลี่ยน จาก VR นี่มาเป็นตัวต้านทานนะครับจบข่าวเลยนะเนี่ยตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนง่ายแล้วทีนี้ มันเป็นแบบนั้นนะเพื่อนลองเอาไปทำดูนะครับ ในส่วนของ volume นะครับนี่ก็จะเป็น 100K นะครับตัวนี้ volume master นี่นะครับ 100K นะครับ ผมก็คงจะต้องดำเนินการเปลี่ยน volume แล้วก็ไล่เช็ค volume พวกนี้ทั้งหลายแหล่นี่นะครับ หลักใหญ่ใจความมันอยู่ที่การเปลี่ยน R ในส่วนของนี้นะครับเสียงแตกนะครับ แล้วก็อาการมันไม่ได้อยู่ที่จุดเดียวอะดินะครับมันก็มีอยู่เป็นเสียงแตกมี volume จวดจ้านนะครับก็เลยได้ตามไปดูนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะ สำหรับการซ่อมเครื่องขยายเสียงสำหรับงานหอกระจายข่าวนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับแทบจะทุกเครื่องนะครับสุดท้ายแล้วซ่อมหมดทุกอาการนะครับ เป็นแบบนั้นนะดูทั้งเครื่องเลยมันไม่เหมือนกับซ่อมอย่างอื่นไหมเนี่ย นะครับนี่เขาบอกว่าการเสียงแหบปล่อยไปก็ไม่ได้ต้องมาเปลี่ยน volume อีกนะครับนะมันถึงจะจบ ก็คือทำให้มันใช้ได้นะครับมันเป็นแบบนั้นนะ บางเครื่องบางรุ่นมีปัญหาเกี่ยวกับไฟ LED ไฟกระพริบเลเวลก็ต้องไปซ่อมอีกนะครับนะตัว volume นะครับมันก็เป็น volume แบบ B นะครับแบบ B นะครับนะ B 100K 100K ทั้งหมดเลยนะครับนะทุ้มกลางแหลมอะไรเนี่ย 100K ทั้งหมดเลยนะครับ วางแผนที่จะเปลี่ยนก็นี่เลยนะครับนะซื้อกลับบ้านเลยนะครับดูคลิปวิดีโอจบก็ จะเปลี่ยน volume หน่อยก็อ่ะ B 100K ทุ้มกลางแหลมนะตัวนั้นนะครับนะตัวนี้นะครับก็ 100K หมดเลยนะครับนะ volume นะครับ volume ในส่วนของ ปีด้านหน้านี่ครับ 100K หมดทุกตัวเลยนะครับนะ 100K หมดเลยครับ เราโละหมดเลยผมจะโละหมดเลยนะครับ 100K ทุกตัวเลยนะตั้งแต่ ตัวไมค์ก็ 100K นะครับ AUX ก็ 100K นะครับนะ ตัวนี้หมดเลยนะครับ 100K นะครับตัวต้านทานนะ นี่ครับนะ มาช่วงเวลาว่างๆนะครับก็มาอัดวิดีโอให้เพื่อนดูนะครับนะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้ว ก็เป็นงานปิดท้ายที่ผมจะต้องกลับบ้านแล้วล่ะครับ เครื่องนี้ก็จบนะ
จับไล่ ต้องสู้เจ็บรู้ปัญหา คนละน้ำแย่ คนเล่ คนละน้า คน
ช่างวิทย์เลิงนกทาต้องจากไปนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ROYAL ที่เป็นเสียงแหบเสียงแตกนะครับแล้วก็รวมไปถึง volume อะไรต่างๆนี่ไม่ใช่อะไรที่มันหนักหนานะครับ เสร็จแล้วนะครับนะ
ចាណានៅថ្ងៃកោយជាបងអត់ មិនបាននៅតែតាមប្រគួន ក្រមុំធំក្រឡាប់។